ของการเติบโตเพราะว่าเราได้เห็นวัตสันมาตั้งแต่เราเด็กๆเลยใช้คำว่าเกิด
อ่ะ
เลยก็คือ เอาง่ายๆอยากสวยอยากอะไรมีครบทุกอย่างในวัตสัน
อ่ะ แต่ว่าเราก็สายช็อปอยู่แล้วเนาะ ในสายช็อปอยู่แล้ว
ครับ
ชอบอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้าง
ปกติเข้าไปวัตสันเนี่ยผมจะไปซื้อหลายอย่างมาก
อ่ะ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยชอบซื้อมาส
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
เข้าไปวัตสันก็ไปซื้อมาส
อ่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อสำลีซื้อสบู่แล้วนะครับก็ขอให้อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆนะครับผมแล้วก็เราเองนะครับผมก็จะ อยู่พึ่งพาวัตสันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้เราแบบว่าดูดีขึ้นไปเรื่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้ววันนี้ขอบคุณทาง
อ่ะ
Maybelline มากนะครับที่ให้ผมมาเป็นตัวแทนของ Maybelline ในการร่วมงานครั้งนี้ครับ
อ่ะ
เป็นไงบ้างซีรีส์
อ่ะ ซีรีส์
คนกรี๊ดเลย
ใช่คนกรี๊ดเลย
พูดถึงซีรีส์คนกรี๊ดเลย ก็ดีใจครับกระแสตอบรับดีมากเพราะว่าจริงๆเรากังวลมากกับการที่ไป ลงช่วงหลังข่าวเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ละครค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็เราเปิดมาด้วย EP 1กับการ เป็นพีเรียดสักพักหนึ่งมีการ
อ่ะ
เซอร์ไพรส์คนดู แต่กลายเป็นว่าเราได้รับ feedback มาว่า ผู้ใหญ่ชอบนะส่วนหนึ่งเราดีใจไปกับการที่เรารู้สึกว่าเราสามารถ blend ความเท่าเทียมทางเพศไปทางผู้ใหญ่ได้คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาในการที่เขาสามารถดูซีรีส์วายโดยที่เขาไม่ได้เอียนกับมันได้เราก็รู้สึกดีใจผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่ง unlock ที่ผมรู้สึกว่าแค่นี้ มันดีใจกับการที่เราได้เห็นแบบ feedback ใน X แล้วกับการพิมพ์มาบอกว่าคุณย่าดูด้วยเขินมากปกติไม่ชอบดูอะไรแบบนี้เลยแต่แบบดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละมันก็แค่ละครอย่างหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามอย่างน้อยตัวนี้มัน unlock อะไรหลายๆอย่างสำหรับผมเลยดีใจกับมันมาก
feedback ที่กลับมาจากผู้ใหญ่
เช็ค feedback ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ผมเป็นคนค่อนข้างเช็ค feedback ตลอดเวลาเลยครับในระหว่างซีรีส์ on หลังซีรีส์ on หรือแม้แต่ก่อนหรือแม้แต่อะไรก็ตามผมจะคอยแบบว่าอ่านตลอดเวลาว่าคนดูรู้สึกยังไง
ใหญ่เออ
ว่า
อ่า
มันเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นทั้งกับทาง production ภาพเสียงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า หายเหนื่อยหายเหนื่อยไหม
โอ้หายเหนื่อยเลย ผมชื่นใจมากๆดีกว่าเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเอ้ยมัน
อ่า
คนจะดูขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าใน Netflix คนก็ดูเยอะในทางช่องวันเองเรตติ้งเองก็ไม่ได้แย่เลยสำหรับละครวายซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกค่อนข้างแบบหายเหนื่อยมากๆกับสิ่งที่แบบว่าทุ่มเทแล้วก็ลงทุนไป
อ่า ฐานแฟนคลับที่นอกจากจะเป็นแบบวัยหนุ่มสาวยังมีวัยอาม่าด้วยสำหรับเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ my god ดีใจครับ ผมดีใจที่แบบว่า คุณยายชอบ เรียกว่าพี่แล้วกัน
คุณพี่
ขอเรียก พี่ๆแล้วกันพี่พี่ทุกคนแล้วกัน
สาว
ละครวัยรุ่น คนดูก็วัยรุ่น
อ่า
ไม่ว่าจะวัยใดก็ตาม
อ่า
ดีใจครับ แล้วก็มันไม่เคย ปกติอะแฟนคลับเราจะประมาณนึงแหละ
อ่า
จะไม่ได้เด็กมากแต่ว่า ตอนนี้มันค่อนข้างจะขยาย range ออกไป ก็เลยรู้สึกแบบถ้ามีโอกาสไว้มาเจอกัน ยังไงก็ตอนนี้ก็ฝากโฟกัสที่ซีรีส์ก่อนกำลังสนุกเลยครับ
อ่ะ นอกจากความนี้ยังมีเพลงออกมาอีก
ใช่ครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับผมพี่พากินสันร้องเราจะบอกคำนั้นนะฮะส่วนผมก็ร้องเป็นภาษาจีน
อ่ะเนื้อหาเพลงมันยังไงบ้างคะ
เนื้อหาเพลงคือเรื่องเลย
อ่ะ
เนื้อหาเพลงคือเรื่องของซานเลย คือตั้งแต่เจอคุณวาด คือเอาง่ายๆใครไม่เข้าใจซีรีส์เรื่องนี้ ฟังเพลงอันนี้เข้าใจแน่นอนแต่แค่ดูซีรีส์ผมว่าเข้าใจนะ
อ่ะ
สนุกนะ
อ่ะ ค่ะ
สนุกไหมครับพี่ที่ดูยัง สนุกใช่ไหม ติดตาม
แบบนี้ซีรีส์มันจะเข้มข้นทุก EP เลยไหม
มันคนละแบบ แต่ว่ามันจะเข้มข้นไปคนละแบบ แบบว่าแรก ๆ มันจะแบบอุ๊ยมันหลังๆ มันก็มีความเข้มข้นของมัน แล้วผมรู้สึกว่าด้วยพี่หวอวรวิทย์กำกับนะครับ มันไม่มีตรงไหนที่แบบเรารู้สึกลอยๆกับมันเลย มันจะสนุกไปทุกซีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราเคยเล่นซีรีส์แล้ว แต่ว่ามาเรื่องนี้มันบทมันเข้มข้น แล้วพี่หวอที่เขาแบบกำกับละครมา มันทำให้เรารู้สึกแบบมันเข้มข้นว่ะ ใน EP ต่อๆไป ผมบอกเลยว่าอาทิตย์นี้แหละ คิว
สี่
ครับ
รอแค่ฉากนั้นหลายคนรอ
ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่รอ
ไม่มีวันต้องรอแล้ว เดี๋ยวไปดูกันได้เลยวันนี้
อ่า